คุณผู้ชมคุณผู้ฟังยังจำภาพดังต่อไปนี้ได้ไหมครับเอาภาพขึ้นจอเลยนะฮะเอาภาพขึ้นจอเลยนะ เป็นภาพเมื่อปี 64 65 66 ในห่วงเวลานั้นจำได้ไหมครับมีการ
ค่ะ
ผนึกกำลังกัน จัดตั้งกลุ่มพันธมิตรกัญชา
ค่ะ
เคลื่อนไหวปลดล็อกกัญชาทางการแพทย์
ให้เป็นแพทย์ทางเลือก
หัวหอกประกอบด้วยหมอเดชาสิริพัฒน์
หมอพื้นบ้านจังหวัดสุพรรณบุรีตอนนั้นจำได้ชื่ออาจารย์เดชา
แอดบาว
อ่ะพี่แอ๊ด คาราบาวศิลปิน
อาจารย์ปันเทพพัวพงพันธ์
ใช่เขาอยู่ในสายกัญชาไงศึกษานะหมายถึงศึกษาข้อมูลเรื่องกัญชาอาจารย์ปันเทพ
และอีกใครหลายๆคน
พี่รสนา ก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย
เขาเคลื่อนไหว เขาสร้างกระแสเข้าไปถึงขั้นมีการเชิญชวน ร่วมบริจาคเงินเพื่อสร้างโรงพยาบาลทางเลือก
ค่ะ
รับรักษา คนป่วยด้วยน้ำมันกัญชาสูตรอาจารย์หมอเดชา
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
จะสร้างที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ เพราะหมอเดชาอยู่สุพรรณ
ถูกต้อง
ค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง มีการทำแคมเปญเชิญชวนร่วมบริจาคสร้างโรงพยาบาลทางเลือก
เพื่อให้ผู้ป่วยอนาถารักษาฟรีที่ด่านช้างสุพรรณบุรีเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคตอนนั้นก็ออกแคมเปญใหญ่เลยมีเลขบัญชี
เอา อีกภาพหนึ่งขึ้นจอ
ค่ะ
เอาอีกภาพหนึ่งขึ้นจอภาพต่อไปเลยครับยังจำภาพนี้กันได้ไหมครับ
ค่ะ
ภาพนี้เป็นภาพ อาจารย์หมอเดชา
ค่ะ
กับแอดบาวเขาไปเปิดบัญชีธนาคารร่วมกัน
อ๋อที่เปิดรับบริจาคไง
เพื่อที่จะใช้เป็นช่องทางในการรับบริจาคเงิน
สร้าง
สร้างโรงพยาบาลทางเลือกที่ด่านช้างสุพรรณ
ค่ะ
รักษาผู้ป่วยด้วยน้ำมันกัญชาสูตรเดชาสิริพัฒน์
ค่ะ เป็นบัญชีร่วมหมอเดชากับพี่แอ๊ด คาราบาว
จากปี 64 65 66 ก็พริบตาทีเดียว เกิดอะไรขึ้น
68
ตั้งแต่กลางๆไปปลายปี 2567
ค่ะ
หมอเดชาโพสต์ใน Facebook ตามหาคนหาย
ค่ะ
ตามหาแอดบาว
เออ
แอดบาวอยู่ไหน ต่อไปก็ไม่รับสาย
เออ
ตามหาคนหายตามหาแอดบาว
เออติดต่อไม่ได้อ่ะ
หนักๆเข้าจากตามหาแอดบาวกลายเป็นทวงถามเงินบริจาค 5 ล้านบาท ที่ได้รับบริจาคจากนักธุรกิจใจบุญคนหนึ่งดร.
ค่ะ
สมศักดิ์ ชักไปกันใหญ่ ขยับมาจากปลายปี 67 ต่อเนื่องถึงต้นปี 68 คราวนี้หนัก หมอเดชาโพสต์ใน Facebook ระบุว่า ตามหา แอดบาว ไม่ได้
อืม
ทวงถาม เงินบริจาค ก็ไม่เจอเงิน
ไม่เจอเงียบ
ที่ดิน 6 ไร่ที่ด่านช้างเตรียมไว้สำหรับสร้างโรงพยาบาลทางเลือกเมื่อไปดูอีกที กลับกลายเป็นที่ตั้งบริษัทที่มีชื่อว่า
อืม
สยามมารี เกิดอะไรขึ้น
เป็นของใคร
ไปเช็คชื่อผู้ถือหุ้นและกรรมการ
ค่ะ
ปรากฏว่าไส้ในของสยามมารีบังเอิญมาเอิญเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะใกล้ชิดกับแอดบาวหนักเข้าไปอีก
อ้าว
ไปกันใหญ่คราวนี้ไปกันใหญ่คราวนี้ไปกันใหญ่
ค่ะ
ดังนั้นวันที่21 21คือวันศุกร์ใช่ไหม
ใช่วันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ21 มีนาคมค่ะ
ตอน 4 โมงเย็น
ค่ะ
หมอเดชากับคณะ
คณะของหมอเดชา
ก็บุกไปที่ด้านหน้าของที่ดิน6ไร่
ค่ะที่จะสร้างโรงพยาบาลแพทย์ทางเลือก
ซึ่ง ข้างใน6ไร่มันจะมีอาคารชั่วคราวขึ้นป้ายสยามมารี
ค่ะ ค่ะ
โอเคไปทำพิธี อำลาอาลัยที่ดินตรงนั้น
อำลา ที่ดิน 6 ไร่
โอ้เกิดอะไรขึ้น
นั่นสิ
เอาละครับเราจะต่อสายไปที่
อาจารย์เดชาสิริพัฒน์กับประธานมูลนิธิข้าวขวัญนะคะ เป็นหมอพื้นบ้านนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีสวัสดีค่ะคุณหมอเดชาค่ะ
สักครู่เดียว สวัสดีครับหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณดนัยคุณวรัตน์ครับ
ครับ
ค่ะ
ผมชอบเรียก หมาแก่แมวสาวมากกว่า
อ่ะได้ค่ะ
ได้เลยได้เลยหมอ
จะเรียกผมว่าหมอแก่ก็ได้เลยครับผม77แล้ว
ขอเรียกคุณหมอเดชาแล้วกัน
ครับ
อย่ายั่วนะหมอมาเดี๋ยวผมเรียกหมอแก่จริงๆนะ
ก็77ก็แก่แล้วไงฮะ
โอเคโอเคคุณหมอผมขอเริ่มจากข้อมูลพื้นฐานก่อน
ครับ
คุณหมอกับแอดบาวร่วมกันเปิดบัญชีรับบริจาคเบ็ดเสร็จทราบไหมครับว่ามีเงินบริจาคเข้ามาที่บัญชีนั้นเป็นจำนวนเท่าไหร่กันแน่ฮะ
ปัญหาคือไม่รู้ไงครับเพราะว่าบัญชีอยู่ที่เขาตลอดนะฮะแล้วเวลาเซ็นเนี่ยก็มีคนวิ่ง
บัญชีอยู่ที่แอดบาว
ครับมีคนวิ่งไปวิ่งมานะครับ คนที่จะเบิกเนี่ยก็วิ่งระหว่างผมกับแอดนะครับบัญชีอยู่ที่เขาเนาะ ให้เขาเซ็นที่กรุงเทพแล้วก็ไอ้ธนาคารอยู่สุพรรณ
ค่ะ
แต่นี้คนที่ทำงานกับผมก็วิ่งไปวิ่งมาครับ แต่ว่าไอ้คนที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเป็นคนใกล้ชิดแอดไง
ทีนี้ หมาย
แล้วตอนนี้เขาเป
อ๋อ
เด็
็นผู้จัดการบริษัทสยามมารีไปแล้วไอ้คนวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย
ด โอเค
เดี๋ยวนิ่งนึง
หมอเดี๋ยวไปกันทีละประเด็นนะฮะ
เปิดบัญชี
ครับ
คืออย่างนี้คุณหมอกับแอดบาวได้ร่วมกันเปิดบัญชีธนาคารกสิกรเปิดไว้สำหรับรับเงินบริจาคเมื่อเปิดบัญชีเสร็จสรรพเรียบร้อย
ครับ ใช่
สมุดบัญชีอยู่ที่คน
อยู่ที่
ที่แอดครับที่แอดตลอดผมไม่รู้ยอดหรอก
ของแอดบาว คุณหมอนอกจากไปเซ็นเปิดบัญชีแล้วก็ไม่เคยเห็นสมุดบัญชีเลยเหรอ
ไม่เคยเลยครับไม่เคย statement ก็ไม่เห็น
ไม่เคยรู้ว่าเงินบริจาคไหลเข้ามาในบัญชีเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่
ไม่รู้เลยครับ
มีเซ็นถอนไหม
เวลาเซ็นถอนต้องเซ็นระหว่างใครกับใคร
ต้องสองคนหรือเปล่าคะ
ก็ผมกับแอดครับสองคน
คนเดียวไม่ได้นะถอนไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
แล้วที่ผ่านมาเนี่ย
เคยถอนยัง
คนของแอดบาวเอามาให้ คุณหมอเนี่ย ร่วมเซ็นถอนเงินหรือมารับคุณหมอไป ร่วมเซ็นเพื่อถอนเงินที่เคาน์เตอร์บ้างหรือไม่ครับ
ไม่ฮะ ไม่เคยฮะก็คือหนึ่งก็คือเอาเช็คมาให้ผมเซ็นเนาะ
อ๋อเอาเช็คเหรอ
ฮะต้องเช็คฮะ
อ๋อครับครับเขาเอาเช็คมาให้คุณหมอเซ็น
แล้วก็เอาใบมอบอำนาจจากผมไป ฮะเอาใบมอบอำนาจไปเอาบัตรประชาชนไป
หมายถึงว่าเอาเช็ค มาเซ็นเพื่อออกเช็คถอนเงินก้อนนี้หรือยังไงคะขยายความนิดนึงได้ไหมคะ
คือเช็คเนี่ยต้องเซ็นโดยผมกับแอดนะครับเนาะ
อ๋อ
อ๋อถ้าเวลาจะเขียนเช็คใช่ไหมต้องเซ็นแต่ว่าคุณหมอเคยเซ็นเช็คไปให้แล้วมีระบุตัวเลขไหมคะเยอะแยะเท่าไหร่ยังไง
ใช่ คือตัวเลขเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วนะแล้วก็เวลาเขาจะเบิกก็ต้องโทรมาถามว่าเพราะผมไม่ได้เบิกเองไง
ค่ะ
ให้คนไปเบิกนะครับเนาะ
อ๋อมอบอำนาจ
แอดส่งคนมาเบิกแต่นี้เขาก็ต้องถามว่าจำนวนนี้ใช่ไหมแล้วก็
โอเค โอเค ครับ
ต้องใช่แหละไม่งั้นผมไม่ให้เบิกนะ
ครับ
แต่นี้ไอ้ตัวเลขที่เบิกเนี่ยผมคิดว่าประมาณ5
อ๋อสามเคยถอน
ล้านบาทเพราะว่ามันเอาไปสร้างไอ้6 ไร่นี่แหละครับ
หมายความว่าเท่าที่จำได้เนี่ยน่าจะ
ครับ
เอาเช็คมาให้เซ็นแล้วก็ถอนเงินออกไปกลมๆก็คือสัก5
ครับ
ล้านนี่แหละ
คือ
น่าจะถอนไป5 ล้าน
ใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคค้างไว้ตรงนี้ก่อนที่บอกว่าตามหาคนหายตามหาแอดบาวติดต่อไม่ได้ ไม่รับสายอาจารย์เหรอไม่รับสายคุณหมอเหรอ
คือตั้งแต่ปีประมาณ64นะครับผมติดต่อไม่ได้เลยนะ
อุ้ยตั้งแต่ปี
ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวตั้งแต่ 64
64
เขาก็จะส่งคนวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแต่ว่าผมไม่เคยคุยตรงพบตรงอะไรทั้งสิ้นนะครับ
อ่ะแล้วไปเปิดบัญ
ผ่านคนกลางทั้งหมดเลย
ชีรับบริจาคตั้งแต่พ.ศ.อะไรอ่ะ
รู้
พ.ศ. 62ครับ
อ๋อเหรอตั้งแต่ปี 62แล้วเหรอ
ตุลา 62ครับครับตุลา62
อ๋อไอ้ภาพที่ไปเปิดบัญชีร่วมกันเนี่ยตั้งแต่ตุลาปี 62
อ๋อตั้งแต่ตุลา 62 ตุลา 62นะไม่ใช่ 64นะ
ครับ
อืม
และตั้งแต่ปี64เป็นต้นมาไม่เคยเจอแอดเลยติดต่อไม่ได้เลยเจอ
ครับ ไม่เคยครับผ่านคนกลางตลอดแล้วครับ
แต่คนของแอดเท่านั้นเอง
ติดต่อได้แต่ว่าผ่านคนกลางไม่เคยตรงเลยครับโทรศัพท์จะไม่รับนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับ
คนของแอดที่เป็นตัวกลางขั้นอยู่คนนั้นชื่ออะไรอ่ะ
ที่คุณดวงนภัสนะครับที่ยืนอยู่ข้างแอดนั่นแหละ
ดวงนภัส
ที่เป็นคนเบิกเงิน
ดวงนภัส
ผู้ชายใช่ไหม
คนวิ่ง
ผู้หญิง
ผิดมา
อ๋อผู้หญิงอ๋ออืม
ดวงนภัสหรือว่าป้อมใช่ไหมก็ชื่อเล่นว่าป้อมใช่ไหม
คนนั้นนะ ใช่ครับ เดี๋ยวนี้กลายเป็นผู้จัดการบริษัทสยามมารีไปแล้ว
อ้าว
อ๋อเหรอคือทุกครั้งเนี่ยจะถอนเงินดวงนภัสเนี่ยจะถือเช็คมาให้เซ็นใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ขอสำเนาบัตรอืม
ใช่ครับใช่
ที่ผ่านมาเงินที่ถอนออกมาเคยเวียนกลับมาที่
ใช่ครับ
หมอเดชาเพื่อที่ให้คุณหมอใช้ในกิจการรักษาคนไข้ทำอะไรต่อมีอะไรบ้างไหมครับ
เปล่าเลยครับ ผมมีบัญชีอื่นทำฮะบัญชีนี้ไม่เกี่ยวเลยฮะสร้างโรงพยาบาลอย่างเดียว
อ๋อ มีไว้สร้างโรงพยาบาลทีนี้ใครรับผิดชอบโครงการสร้างโรงพยาบาลเป็นดวงนภัสหรือเปล่า
อย่างเดียว ไม่เลยครับ จริงๆโครงการนี้ผมกับแอดสองคนไงฮะ
ใช่ใช่ใช่และ
ไม่แต่มอบหมายใครรับผิดชอบให้ดูแลโครงการ
มอบหมายให้ใครรับผิดชอบ
อ๋อนั่นไม่เกี่ยวนะเขา
ไงมันต้องมีคนทำการแทน
ไม่ได้ทำการแทนนะนี่เขาเป็นคนเบิกเงินเฉยๆจริงๆคุณดวงนภัสเนี่ยส่งมาทำงานกับผมนะ
โอ้
จริงๆแอดส่งงานมาทำงานกับผมแล้วก็ มาช่วย แจกยาที่วัดนะตอนนั้นเราแจกที่วัดไม่ได้แจกที่มูลนิธิเขาก็ทำเป็นทีมฮะทีมกัญชาเนี่ย
อืม
เราแยกจากทีมมูลที่เข้าขวัญนะ
เออ
อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นทีมกัญชาเนี่ยประกอบด้วยคุณนนทพัฒน์แล้วก็อีกหลายคนนะ
อืม
ก็เราไปแจกยาที่วัดนะฮะ
อืม
วัดป่าเลไลวัดสระแก้วนะฮะ
อืม อืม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 
แล้วเราก็อบรม การ ใช้การผลิตยาการปลูกกัญชาเนี่ยก็ทีมเนี้ยอบรมด้วยนะ
อืมอืม อืม
ทำงาน ฟูลไทม์นั่นแหละ
โอเคเข้าใจ
นะฮะ
อ่ะเคยทำงานช่วยแจกยาอ่ะ
เข้าใจ แต่คราวนี้สงสัยนิดนึง
ครับ
หมอครับ หมอกับแอดเนี่ยร่วมกันรับเงินบริจาคเพื่อสร้างโรงพยาบาลโด
ครับ
ยวิถีที่จะต้องปฏิบัติก็คือ หมอกับแอดบาวก็จะต้อง มอบหมายให้ใครสักคนหนึ่งหรือคนสักกลุ่มหนึ่งไปรับผิดชอบหาที่ดินในการที่จะสร้างโรงพยาบาลไปรับผิดชอบหาผู้รับเหมามาสร้างโรงพยาบาล
อืม
อะไรประมาณนั้นได้รับผิดชอบได้มอบหมายใครครับ
อ๋ออันนั้นแอดขอรับครับอย่างที่ดินนะครับที่ดินชัดเจน
อ๋อแอดรับในเรื่องของการสร้างโรงพยาบาลเอง
ไม่ฮะเฉพาะที่ดินก่อน คือที่ดินเนี่ย
แอดรับไปหาที่ดิน
ครับผมต้องการให้หาที่ดินที่ อำเภอด่านช้างเพราะว่าที่เยอะแล้วก็ที่ไม่ค่อยแพงแล้วที่ก็หาทั้งป่าทั้งแม่น้ำภูเขาได้หมดนะฮะ
เออเออ เออ เออ เออ
อ่ะนี่ก็คือที่ผมต้องการกับแอดเขาก็ผิดโพสไว้แต่นี้แอดเนี่ยก็ใช้เวลาไปหาที่นั่นแต่ว่าแอดเขาไม่มีเวลาแล้วครับเขามีพวกเยอะ
เออ เออ เออ
เขาก็ใช้ป่าไม้ชลประทานที่พวกเขาหมดฮะหัวหน้านะ
เออ
กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เออ
ไปหานะครับ จนกระทั่งแอดบอกว่าหาได้แล้วเนาะ
เออ
ลูกน้องเขาเสนอมาว่าหาได้แล้วแอดก็นัดผมเนี่ย ไปดูที่พร้อมกันยังมีรูปอยู่นะครับ นะ
อ๋อ
อ่าเคย
ไม่
ไป
ไปดู
มีแอด
ดูที่หกไร่
ที่พร้อมกัน
ครับ
ตรงนั้นใช่ไหมฮะ
6 ไร่แล้วก็อีก50 ไร่ฮะ2 แปลง
สองแปลงมี 6 ไร่กับ50 ไร่เหรอ
มี 6ไร่กับ 50 ไร่
50 ไร่เป็นแปลงสำหรับทำโรงพยาบาลนะครับเนาะ แต่ว่า6 ไร่เนี่ยเป็นที่สร้างสำนักงานชั่วคราวเพื่อจะ ดูแล กับโครงการนะเพราะว่าโครงการนั้นเวลาสร้างเนี่ยมันต้องใช้เวลาหลายเดือนใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่ามันต้องมีออฟฟิศที่มีน้ำมีไฟมีความสะดวกเนี่ย
โอ้เข้าใจเข้าใจ
มีออฟฟิศสำนักงานชั่วคราวว่า
ให้คนไปอยู่
เข้าใจเข้าใจ
งั้นเถอะ
ใช่ใช่ฮะ
อืม
ตกลงแอดเนี่ยเขาหาได้ทั้ง6ไร่และหาได้ทั้ง50ไร่ใช่ไหมครับ
ทีนี้ ครับใช่ครับเราก็เลยซื้อไว้ทั้งคู่แล้วครับ
คุณหมอมีโอกาสได้เห็นทั้งไอ้6ไร่และได้เห็นทั้งส่วนของ50ไร่ด้วยแล้วใช่ไหมฮะ
คือก่อนซื้อเนี่ย คือทีมงานที่แอดมอบหมายให้ไปดูนะครับทีมงานในพื้นที่เนาะ
อืม
อืม
เขาก็ไปดูมาแล้วก็เสนอแอดไปก่อนว่ามันดีนะ
อืม
แต่นี้แอดเห็นว่าดีแล้วก็ชวนผมไปดูครับไปตกลง
อืม
ค่ะ
ร่วมกันว่าที่นี่ดีจริงนะ
โอเค โอเค
ดีจริงนะจริงๆก็โอเคไง
โอเค โอเค
อืม
ฮะเนี่ยร่วมกันหมดนะครับ
ซื้อในนาม
ตอนซื้อที่ดินร่วมกันเลยครับ
ใส่ชื่อใครอ่ะซื้อแล้วใส่ชื่อใครอ่ะใส่ชื่อใคร
ซื้อในนามอะไรอ่ะ ที่ดินสองแปลงเนี้ย
ทีนี้ ที่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับที่ด่านช้างนะครับมันเป็นของกรม ป่าไม้กับ กรมชลประทานทั้งหมดนะครับนี่คือทางปฏิบัตินะ ไอ้ทางไอ้นิตินัย
อ่า
แต่ว่าทางปฏิบัติเนี่ยเราสามารถจะโอนสิทธิ์กันได้ซื้อสิทธิ์กันนะฮะ
เอ๊ะเดี๋ยวเป็นที่ดินของกรมป่าไม้เป็นที่ดินของกรมชลประทานแล้วซื้อขาย
ทั้งอำเภอครับ
จำหน่ายจ่ายโอนได้เหรอ
โอนสิทธิ์ครับคือไม่โอนสิทธิ์หรอกซื้อสิทธิ์กันเพื่อจะรอให้ออกเอกสารสิทธิ์นะฮะทีนี้เวลาออกเอกสารสิทธิ์แล้วเนี่ยใครที่อยู่ตรงนั้นนะหรือว่ามีชื่ออยู่กับอาคารเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินคือตอนนี้เป็นอย่างนั้นทั้งอำเภอครับ
แล้วตอนนั้นซื้อชื่อใครอ่ะ
อ๋อแสดง ว่าไปซื้อภาษี
ใบสิทธิ์
ใบภาษียอดหญ้าสิ
อืม
ครับซื้อสิทธิ์กันครับแต่ว่าก็
อ๋อเอารู้
ซื้อสิทธิ์
เป็นอย่างนั้นทั้งอำเภอ
ละรู้ละไปซื้อใบภาษียอดหญ้ากันโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วซื้อไอ้ใบพบทแล้วใส่ชื่อใครอ่ะ
แล้วใส่ชื่อใครอ่ะตอนซื้อ ที่ตอนนั้นนะคะ
6 ไร่เนี่ยเป็นที่แอดครับ50 ไร่เป็นที่ผม
อ๋อ6 ไร่
ไม่ใช่เป็นชื่อแล้วไม่มีชื่อครับโอนสิทธิ์กันนะเจ้าของกับผมมาโอนสิทธิ์กัน
ใช่แต่โอนมาให้เป็นสิทธิ์ใครที่6ไร่โอนสิทธิ์ให้เป็นชื่อพี่แอด
ใช่6 ไร่ของแอดครับ
50 ไร่เป็นชื่อคุณหมอ
ครับแล้วก็ 50 ไร่เป็นชื่อผมฮะ
อ๋อ
เพื่อจะรอให้ตั้งมูลที่หมอเดชาเสร็จนะครับแล้วก็มีเอกสารสิทธิ์อะไรเนี่ยก็จะเอาเอกสารสิทธิ์เนี่ยโอนเป็นในชื่อมูลที่หมอเดชาอันนี้ตกลงกันตั้งแต่ต้นนะครับ
โอเค
อืม
แล้วยังไงแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ
เออ
ไอโครงการนี้มันไม่เดินหน้าหรืออย่างไรครับก็ได้ที่ดินมาแล้วนี่แล้วไงต่อ
ผ่านไปละ เออมีที่ดินทั้งสองส่วนละ
ทีนี้ที่ดิน6 ไร่เนี่ยเราซื้อ3 ล้านบาทนะครับเนาะที่ดินเปล่าๆเนาะอยู่ในหมู่บ้านแต่เปล่า
อืม อืม อืม
อืม
ๆแต่นี้อีก50 ไร่เนี่ยก็อยู่ข้างนอกนะครับอยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำนั่นสวยอีก50 ไร่นะครับแต่นี้พอจะเริ่มสร้างโรงพยาบาลเนี่ยเราก็ต้องสร้างออฟฟิศก่อนเนาะ
อืม อืม
แล้วเอาเงินเนี่ยไปลงที่6 ไร่
อืม
สร้างรั้วรอบขอบชิดนะครับ
อืม
เจาะระบบน้ำบาดาลแล้วก็
อืมอืมอืม
ทำระบบน้ำให้เรียบร้อยต่อไฟฟ้าเข้าไป
อืม
อืม
แล้วก็สร้างออฟฟิศนะครับ
อืมอืม ครับ
ใช้เงินอีกประมาณ2 ล้านบาท
2 ล้านในพื้นที่6ไร่สร้างออฟฟิศชั่วคราวอืม
ก็เท่ากับเต็ม5 ล้านโอเค
อืม
ทั้งหมดก็5 ล้านเนี่ยแต่นี้พร้อมใช้ใช่ไหมครับพอพร้อมใช้เนี่ย
5 ล้านอืม
เราก็ เตรียมจะไปสร้างที่50 ไร่เนาะ
ครับ
แต่ว่ามีคณะของเราเนี่ยบอกว่าถ้าจะสร้างจริงๆเนี่ยให้เอาวาระ72 ปีในหลวงเนี่ยเป็นมงคลฤกษ์
อืม
นะครับ เพื่อจะได้เฉลิมพระเกียรติไง
อืมอืมครับ
ดีไม่ดีอนาคตเราจะขอโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติก็ได้เพราะว่าเราสร้างในวาระนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
เขาก็ให้เราเนี่ยไปวางศิลาฤกษ์ในปีมะโรงนะครับ ปีมะโรง แต่เรียกก็รอมาถึงปี67ปีที่แล้วเนี่ยผมมันปีมะโรงแล้วเนี่ยเราก็ลงไปสำรวจนะครับว่าเราจะไปใช้ พื้นที่6 ไร่ที่เราทำออฟฟิศเนี่ยเป็นออฟฟิศจริงแล้วล่ะเพราะว่าเราจะลงแล้วเนาะ
อืม อืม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 
พอไปที่นั่นปรากฏว่ามีใครใส่กุญแจมีบ้านสร้างขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งหลังฮะในนั้นอ่ะบ้านพักแบบชั่วคราวเนาะ
อืม
เราก็เข้าไม่ได้ฮะ
อืม
เราก็
อืม
งงว่าเอ้าที่ดินราคามายึดไปแล้ว
ฮะ
เราก็เลยวิ่งไปที่ ตำรวจฮะตำรวจก่อนไปแจ้งว่าเราพบว่ามีผู้มายึดครองที่โดยเราไม่รู้จักนะครับที่เนี่ยเป็นเงินบริจาคเนาะ
อืม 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 อืมอืม
ค่ะ
ให้ตำรวจมาเป็นพยานด้วย
อืม
เราก็ตำรวจเป็นพยานเราก็ส่งคนเข้าไปตัดกุญแจนะครับ
อืม
เนี่ยเราก็ลงในเฟซเราไลฟ์สดด้วยเราก็เข้าไปสำรวจว่าข้างในเนี่ยมีใครอยู่ไหมปรากฏว่าเขาหนีไปแล้วก็ไม่มีใครอยู่เนาะ
อืม
ไม่มีคนเลยแต่ว่าอาคารเนี่ยติดป้ายว่าเป็นที่ทำการบริษัทสยามมาลี
อืม
และข้างในเนี่ยมีไอ้อะไรล่ะไอ้ทะเบียนถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นที่จำหน่ายไอ้สมุนไพรควบคุมคือกัญชาเนี่ยเป็นสถานที่นั้นไปหมดแล้วครับ
แล้วไปเช็คดูแล้วปรากฏว่าสยามมารีนี่ใครเป็นกรรมการใครเป็นผู้ถือหุ้น
นี่คือที่เราค้นพบ
คือของใคร
ก็เนี่ยฮะก็คุณดวงนภัสเนี่ยเป็นผู้จัดการนะครับเนาะ ถือหุ้นใหญ่ 90% นะครับอีกคนหนึ่งคุณมีนาเนี่ยนั่นก็ถือหุ้นเล็กเป็นกรรมการเนี่ยถือหุ้น 10% สองคนเนี่ยเคยทำงานกับผมทั้งคู่นะครับแต่ลาออกไปตั้งแต่ต้นปี 66
แล้วก็เป็นคนที่ใกล้ชิดกับแอ๊ดใช่ไหม
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
อืม
นี่คือที่มาของการพยายามที่จะต่อสายไปที่แอ๊ดบาว
ต่ออีกยังต่อไม่ได้อีก
ต่อไม่ติด
ต่อไม่ถึง
ต่อไม่ได้เลยครับทุกช่องทาง
ติดต่อไม่ได้ทุกช่องทาง
ต่อไม่ถึงตัวอืม
ครับ เขียนจดหมายไป ก็ไม่เงียบก็ตอบไม่ตอบเลยก็ฝากคนที่เขารู้จักไปเขาบอกให้แล้วก็ไม่ตอบอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้น
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมแอ๊ดต้องหนีหน้า
คือเอาจริงๆนะครับถ้าผมพูดแบบเอาปูพื้นเนาะ
ค่ะอืม
คือผมกับแอ๊ดเนี่ย ผมไม่เคยไว้คือผมเนี่ยไม่เคยระแวงเขาเลยสักนิดเดียวเนาะอยู่นี้ก็ยังไม่ระแวงนะครับ
อืมอืมอืม อืม
เพราะอะไร
อืม
เพราะหนึ่งเนี่ย ผมรู้ว่าเขาเป็นคนรักเพื่อนรักพ้อง
อืม
นะครับที่เขามาช่วยผมปี
อืมอืม
62เนี่ยเขาเสนอตัวมาตอนผมเดินนะครับ
อืม
เขาประกาศกับสาธารณชนแล้วว่าหนึ่งเขาเป็นคนสุพรรณเลือดสุพรรณด้วยกันเนาะ
อืม อืม
สองคือเขาถือว่าผมเนี่ยเป็นพวกเขา
อืม
อืมอืม
เนี่ยเคยเชิญผมไปวางแผนปลูกสมุนไพรให้ที่แหลงคอยน่ะผมไปวางแผนให้ฟรีๆนะครับเขาถือว่าผมเนี่ยมีบุญคุณกับเขาเขาถือว่าผมเป็นพวกเขามานานแล้วนะครับ
โอเค อืม โอเคโอเค
ทีนี้พอผมทำอะไรเนี่ยเขาต้องช่วยเพราะว่า เขาทำได้แค่นี้แหละก็คือเขาเวลาน้อยเขาก็ช่วยได้ใช่ไหม
อืมอืม
ทีนี้ผมก็ลองดูนะครับว่าเขาจะช่วยจริงไหม
อืม
ผมแอดแต่งเพลงวงเพลงเนาะ ฟรีนะ ให้ทันก่อนเดินด้วยไม่เวลาไม่เยอะหรอกแล้วก็ต้องเป็นเพลงที่แก้เพลงกัญชาของคุณเนี่ยที่บอกดอนตายด้านกัญชานะครับ
อืม อืม โอเค
แต่งให้ได้เนาะ
ครับ ครับครับ
โอเคครับแป๊บเดียวก็เพลงมาเพลงกัญชาออกมาเลย
อืม
อ้าวเขาทำจริงเนาะ
โอเคเข้าใจเข้าใจ
สอง ฮะ
อาสรุปดีกว่า หมอตกลงติดต่อแอดไม่ได้เลยว่างั้นเถอะ
จนถึงขนาด
คือ
อืม
นี้ใช่ไหม
ที่ผมจะบอกก็คือผมเนี่ย ไม่ระแวงแอ๊ดนะครับ
อืม
ผมระแวงคนรอบข้างแอ๊ด
อืม
เพราะหนึ่งเนี่ยไอ้ที่ดินเนี่ยกับที่ดินเนี่ยเป็นชื่อของ
อืม
ผู้มีอิทธิพลนะครับซึ่งเป็นคนใกล้ชิดแอ๊ดที่ด่านช้างนะครับผมเช็คชื่อแล้วใครไอ้ชื่อเจ้าของที่ดินก็คือชื่อเจ้าของอาคาร เจ้าบ้านนะครับเจ้าของอาคารเนี่ย ถือว่าเป็นเจ้าของที่ดินด้วย แล้วก็อนุญาตให้ไอ้บริษัทเนี่ยมาตั้งนะครับสองคนเนี่ยเป็นคนใกล้ชิดแอ๊ดทั้งหมดนะครับ
อ๋อครับ
ไม่ใช่แอ๊ดนะครับ
ครับสรุปก็คือคนของแอดคนหนึ่งก็ไปฮุบที่ดิน
แล้วก็
อีกคนหนึ่งก็เข้าไปตั้งบริษัท
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้น แอดไม่ได้เกี่ยวหรอกแต่ว่าแอดเนี่ยถูกแวดล้อมโดยคนพวกนี้จนกระทั่งผมเข้าไม่ถึงนะฮะ
แล้วทำไมแอดไม่รับการติดต่อ
ปัญหาคือ
เออมีเหตุผลอะไร
ก็ในเมื่อโพสต์ตามหาคนหายไปเป็นปีแล้ว
ผมกันไม่หมดนะ คนพวกเนี้ย คือผมเชื่อวันหนึ่งนะครับเหมือนผมนะผมก็เคยเชื่อใจคนรอบข้างที่มันออกไปหมดแล้วนี่แหละ
ครับ
ไม่เคยระแวงฮะแล้วก็ให้เขาทำการแทนทุกอย่างนะ
อ่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ฟังจากเขา แล้วตอนเนี้ยเขาไม่มีประโยชน์เขาไปหมดแล้วผมก็รู้ว่าอ๋อที่เขาทำเนี่ยให้ข้อมูลผมผิด
อืม
แล้วก็ทำอะไรผิดๆเนาะ
โอเค
ผมว่าเดี๋ยวนี้อ๋อก็ยังมีคนพวกนั้นอยู่รอบตัวนะครับแล้วก็ยังทำแบบนั้นอยู่เพราะฉะนั้นเขากันไม่ติดต่อกับผมเด็ดขาดไอ้คนกลุ่มนี้นะครับ
ครับ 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 โอเค โอเคคำถามสุดท้ายครับคุณหมอ
ให้ข้อมูลผิดๆผมกับแอดด้วย
ครับครับคำถามสุดท้ายครับคุณหมอคุณหมอจะทำอย่างไรต่อไปครับ
ฮะ ครับ
เออปัญหาตรงเนี้ยณปัจจุบัน
จะทำยังไงต่อไปฮะ
คือผมก็จะให้แอดออกมาชี้แจงเพราะผมไม่ได้ระแวงแอดนะ
โอเคเข้าใจเข้าใจ
ผมจะให้แอดชี้แจงจะได้รู้ว่าความจริงคืออะไรเขาก็ไม่รู้ว่าเขาคนโดนรอบข้างเนี่ย ให้ข้อมูลผิดๆทั้งนั้นแหละ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นให้เขาออกมาถ้าเขาไม่ออกมาเนี่ยสื่อเนี่ยจะช่วยได้ครับสื่อเนี่ยจะบีบให้
อ่ะเรียกร้อง
โอเค
เขาออกมา
ออกสื่อแล้วกันเรียกร้องตามหาแอดออกสื่อให้แล้วกันเดี๋ยวรอ
เรียกร้องออกสื่อ โอเค
เชิญเลยครับเชิญไปหาเลยครับครับขอบคุณครับ
ดูวันสองวันนะคะ ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับขอบคุณ
ค่ะคุณหมอเดชา
ครับยินดี
ครับครับ
สิริพัฒน์
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอ่ะ
ครับสวัสดีครับ ถ้าหมอเดชาออกสื่อเสียงดังซะขนาดนี้
พี่แอดยังเงียบอ่ะ
แล้วยังติดต่อพี่แอดไม่ได้แล้วพี่แอดยังไม่ติดต่อกลับมาที่หมอเดชา
พี่แอดไม่ได้ คนเขาก็จะสงสัยนะพี่แอดมาเคลียร์เหอะจะได้จบๆเนอะ